สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ สวัสดีทุกคนครับเจาะตลาดสาดข่าวหงส์วันนี้ฮะเอาเรื่องราวข่าวคราวซื้อขายมาฝากเพื่อนๆอีกแล้ว เรื่องของเจ้าปาลิญญ่าครับการตามหากองกลางตัวรับคนสำคัญของลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไป และแน่นอนครับเรื่องราวของเจนคล็อปที่ออกมาบอกว่ารู้แล้วเหยียบไว้เลยนะ แต่เป็นไงฮะตอนนี้รู้กันทั้งโลกแล้ว จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นติดตามได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเมล็ดฟักทองตรามือ คัดเน้นๆ เฟ้นแต่เมล็ดมันๆ ได้ลองแล้วจะไลค์แค่แกะเปลือก อารมณ์ก็เปลี่ยน ซูซูกิจัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึง 3 ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 ผ่อนสบาย ต่อที่ 2 มอบส่วนลด 15,000 บาท และต่อที่ 3 มอบดอกเบี้ยสุดพิเศษ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th เจาะตลาดสาดข่าวหงส์วันนี้ครับ พามาดูเรื่องราวการตามหามิดฟิลด์หมายเลข 6 กองกลางตัวรับนั่นเองนะครับยังคงเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่บรรดาสื่อต่างๆเนี่ยพยายามจะหยิบยกมาพูดคุยเล่นข่าวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลในช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับแล้วรายชื่อนี้ก็เป็นรายชื่อที่ผมเนี่ยถูกอกถูกใจมากๆครับสื่อเผยหงส์ดอทคุยเอเจนต์ปาลิญญ่าครับสถานการณ์ปัจจุบันของลิเวอร์พูลครับยังคงมีคำถามในเรื่องของกองกลางตัวรับว่าแม็กอลิสเตอร์จะยืนระยะได้ไหมแล้ววาตารุเอนโดจะผ่านการปรับตัวขึ้นมาเป็นตัวหลักได้หรือเปล่าทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับยังคงเป็นข่าวของกองกลางตัวรับอยู่เรื่อยๆอย่างเช่นรายชื่อตอนนี้อย่างชอปาลิญญ่าครับล่าสุดครับทีมทอล์กสื่ออังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลนั้นได้เริ่มพูดคุยกับชอปาลิญญ่ากองกลางตัวรับของฟูแล่มซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ครับปาลิญญ่าต้องการค้าแข้งในอังกฤษมากกว่าการย้ายออกไปเล่นในลีกประเทศอื่นโดยฟูแล่มนั้นต้องการค่าตัวของกองกลางรายนี้อยู่ที่ราวๆ60 ล้านปอนด์ครับซึ่ง 60 ล้านปอนด์กับนักเตะอายุ 28 ปีดูไม่น่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การคุมทัพของเจนคล็อปแล้วด้วยแล้วก็มันน่าจะยากพอสมควรแต่ถ้าวันหนึ่งมันมีการพิสูจน์แล้วว่าแม็กอลิสเตอร์นั้นยังไม่ตอบโจทย์กับตำแหน่งหมายเลข6ส่วนเอนโดก็ไม่สามารถไต่ระดับไปถึงการเป็นตัวหลักให้กับทีมได้หรือแม้แต่กระทั่งสเตฟานบายเซติชที่ขาดความสม่ำเสมอจากการบาดเจ็บมันอาจจะทำให้สเปคของเจนคล็อปนั้นลดลงหรือเปล่าครับบางทีนักเตะที่พิสูจน์ฝีเท้าในพรีเมียร์ลีกมาแล้วอย่างปาลิญญ่าเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะครับส่วนตัวผมเองครับชอบมากสำหรับโชปาลิญญ่านะครับผมรู้สึกว่านี่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่เราต้องการเลยตัดเกมได้เล่นลูกกลางอากาศยอดเยี่ยมเล่นเกมบุกก็ทำได้ชาวปาลิญญ่าผมว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์คนนี้ผมเชียร์เลยครับสถานการณ์เรื่องของการซื้อขายยังมีกันอย่างต่อเนื่องนะครับไปกันที่สกายเยอรมนีครับยืนยันว่าหงนั้นสนคว้าตัวเบเออร์ฟอเรนเพเทนเบิร์กครับจากสกายเยอรมันยืนยันว่าลิเวอร์พูลนั้นได้ส่งแมวมองตามเช็คฟอร์มของแม็กซิมิเลียนเบเออร์แนวรุกวัย 21 ปีจากฮอฟเฟนไฮม์ที่มีเงื่อนไขย้ายทีมในซัมเมอร์หน้าด้วยค่าฉีกสัญญาราวๆ30 ล้านยูโรครับ ซีซั่นนี้ครับเบเออร์ลงไป 13 นัด ยิงไป 6 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ตำแหน่งที่ถนัดที่สุดจะเป็นหน้าต่ำแล้วก็กลางรุกรวมถึงริมเส้นฝั่งซ้ายครับ ซึ่งก็ถือเป็น choice สำหรับอนาคตนะครับ แต่ถ้าว่าด้วยเรื่องตำแหน่งเนี่ยนะครับ คนที่เล่นในตำแหน่งเดียวกันกับเจ้าหนูรายนี้มันมีล้นทีมสุดๆ เพราะฉะนั้นข่าวนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นข่าวที่เป็นข่าวลือเลยนะครับอยู่ไงเจ้าตัวก็ไม่น่าถูกจัดอยู่ในลำดับ priority ที่สูงที่สุดในเวลานี้ ก็น่าจะเป็นข่าวลือโคมลอยซะมากกว่า ไม่น่าจะมีอะไรจริงจังสำหรับเจ้าหนูเบเออร์ แต่ว่าก็ฟังหูไว้หูก็ดีครับ ก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันสำหรับเจ้าตัวเบเออร์นะครับอ่ะข่าวซื้อขายมาแล้วงั้นขออนุญาตไปเล่าเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องโจ๊กแล้วกันนะครับ เป็นเรื่องราวของเจเกนคล็อปครับล่าสุดในงานเปิดตัวแอนฟิลด์ฝั่งโรสแตนครับเจนคล็อปเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้พูดคุยกับแฟนๆนะครับแล้วก็มีไปพูดคุยเกี่ยวกับบางดิวครับที่เป็นเรื่องราวของมิดฟิลด์ตัวรับที่ลิเวอร์พูลคว้าตัวมาไม่สำเร็จเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาคล็อปได้บอกว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์พวกเรามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมากมายแต่จากเรื่องทั้งหมดผมสามารถพูดได้ว่าพระเจ้าเราแม่งก็โชคดีเลยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนั้นมันจะเป็นยังไงแต่ก็นะคุณไม่มีทางรู้อนาคตแต่ผมแฮปปี้กับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นชัดเจนว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีกองกลางตัวรับที่ไม่ต้องการย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วหลังจากนั้นคุณก็ได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็เจอเอนโดซึ่งเขาเป็นนักเตะที่ดีมากขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มองตัวเลือกอื่นๆและได้คิดให้ลึกกว่าเดิมและมันชัดเจนเลยว่าเราอยากได้เขาซึ่งเอนโดก็อยากมาอยู่กับเราและนั่นช่วยเราได้เยอะเลยทีเดียวละครับนี่คือสิ่งที่คล็อปพูดนะครับคือแปลกันไกลๆก็ประมาณว่าขอบคุณมากที่ไม่ย้ายมาไม่งั้นชิบหายวายป่วงกันกว่านี้แน่เพราะว่าฟอร์มตอนนี้ของทั้ง2คนที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยก็ยังไม่สามารถตอบโจทย์ให้กับทีมต้นสังกัดที่ซื้อพวกเขาไปได้เลยอารมณ์ประมาณนั้นที่เจนคล็อปพยายามจะบอกก็น่าจะหมายถึงไคเซโดแล้วก็ลาเวียนั่นแหละครับโดยเฉพาะกับลาเวียที่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เริ่มลงเล่นกับเชลซีเลยนะครับมีส่วนน้อยมากๆเลยครับจากอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นนะครับถ้าลิเวอร์พูลไปซื้อมาเนี่ยสงสัยก็จะแบบโอ้โหเละเทะพอสมควรเลยละครับนะเอาไปดูข่าวที่เป็นเรื่องราวการกลับมาของนักเตะสักคนหนึ่งแล้วกันนะครับสื่อเผยร็อบโบมีกำหนดการคืนสนามเดือนหน้านี้ครับแอนดรูโรเบอร์สันครับแบ็กซ้ายคนสำคัญที่รับอาการบาดเจ็บบริเวณหัวไหล่ในช่วงเดือนตุลาคมเตรียมกลับมาคืนสนามสู่ทีมชุดใหญ่ได้อีกครั้งในเดือนมกราคมนี้นะครับเป็นการรายงานจาก Daily Mail นะเขาบอกว่าตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยกลับมาซ้อมได้แล้วแต่ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าสามารถซ้อมกับทีมชุดใหญ่แบบ full session ได้หรือเปล่านะครับนั่นก็หมายความว่าร็อบโบเนี่ยนะครับน่าจะเริ่มกลับมาซ้อมเดี่ยวได้แล้วแล้วก็น่าจะมีกำหนดการ comeback อีกไม่นานเกินรอนะครับแต่ก็ยังไม่มีการยืนยันถึงเวลาที่แน่ชัดนะครับว่าร็อบโบเนี่ยจะกลับมาได้ในช่วงไหนของเดือนมกราคมนี้แต่แค่กลับมาซ้อมได้ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆแล้วครับไปดูเรื่องของมิลเนอร์ครับมิลเนอร์ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวที่เคยอยู่กับลิเวอร์พูลด้วยเริ่มกันที่เรื่องแรกครับมิลเนอร์เนี่ยออกมาเล่า moment ณขณะหนึ่งที่เขากับเจนคล็อปเนี่ยเคยเถียงกันอย่างรุนแรงนะครับเจ้าตัวเนี่ยเล่าว่าเขาเป็นคนเปิดเผยแล้วก็เป็นคนดีเสมอแต่มันก็คงไม่ใช่ในช่วงพักครึ่งนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีครั้งหนึ่งที่ตัวมิลเนอร์เนี่ยพยายามอธิบายความคิดของตัวเองซึ่งคล็อปเองก็พยายามอธิบายความคิดของคล็อปแล้วพอมิลเนอร์พูดปุ๊บคล็อปก็เลยบอกว่ามึงหุบปากของมึงได้ไหม <laughs> แต่ยังไงเนี่ยนะครับมิลเนอร์ก็ยังบอกว่าเจเกนเนี่ยยอดเยี่ยมเรามีความสัมพันธ์ที่ดีเรามีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมนอกสนามนอกจากนั้นนะครับรักนาคลาวานก็ออกมาเปิดเผยว่าคล็อปกับมิลเนอร์เนี่ยเถียงกันรุนแรงถึงขั้นมีทรงจะชกกันเลยแต่เป็นมิลเนอร์ครับที่ถอยออกมาจากตอนนั้นนะครับแล้วคล็อปเองเนี่ยก็เคยออกมาอธิบายว่าบางครั้งเนี่ยตัวเองก็น่าดุไปหน่อยแต่ไม่เคยมีอะไรรุนแรงนะแต่คลาวานตอนนั้นอาจจะไม่คุ้นชินเท่านั้นเองก็ได้ว่ามันเหมือนเป็นการพูดคุยระหว่างผู้นำนะครับก็อาจจะมีการปะทะคารมกันบ้างเป็นธรรมดาแต่สุดท้ายก็ รักกันมากๆครับมิลเนอร์กับคล็อปทีนี้คล็อปเล่าย้อนถึงเหตุการณ์ที่เจ้าตัวต้องรับมือกับแข้งดาวรุ่งของลิเวอร์พูลรายหนึ่งครับตอนนั้นเนี่ยนะครับมิลเนอร์บอกว่ามีเด็กหนุ่มคนหนึ่งของลิเวอร์พูลมีความสามารถที่น่าทึ่งมากเป็นคนตลกเป็นเด็กที่ยอดเยี่ยมแต่ความเป็นมืออาชีพไม่มีแล้วก็เขาดูไม่ได้มุ่งมั่นมากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้มิลเนอร์บอกว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ทำสิ่งที่ควรต้องทำตลอดเวลาขาดความสม่ำเสมอพอสมควรเขาบอกเขาจำได้ว่าในช่วง pre-season เนี่ยเรากำลังอยู่ในอ่างน้ำมีเวลา 10-15 นาทีได้พูดคุยกับเด็กคนนั้นเขาก็เลยแนะนำเด็กคนนั้นไปและนั่นเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่โอ้โหคุณรู้สึกได้เลยว่าไอเด็กคนนี้ที่ฟังอยู่เนี่ยมันน่าจะฟังเหมือนฟังผ่านหูซ้ายแล้วก็ทะลุหูขวาตัวมิลเนอร์ก็เลยบอกว่าผมเลยก็คิดอีกว่าสงสัยเราต้องพูดคุยกับเด็กคนนี้อีกเยอะแยะอีกหลายครั้งเลยใช่ไหมและใช่ตัวเขาเองก็เข้าไปพูดคุยกับเด็กคนนี้อีกหลายครั้งแล้วก็พยายามผลักดันเด็กคนนี้ครับมิลเนอร์บอกว่ามันยากเพราะว่าคุณต้องเห็นนักเตะดาวรุ่งมากมายที่มีศักยภาพอันน่าทึ่งและมีความสามารถแต่พวกเขาดันไม่ตระหนักถึงโอกาสที่พวกเขามีจนกว่าโอกาสเหล่านั้นมันจะค่อยๆหมดลงไปแล้วมันก็สายเกินแก้ไปแล้วเมื่อพวกเขาอายุ 24-25 ปีพวกเขาก็จะหลุดจากวงโคจรกับเส้นทางที่ควรจะเป็นเพราะพวกเขาไม่ได้สัมผัสกับคำแนะนำดีๆตอนที่ยังเป็นดาวรุ่งพวกเขามีทุกอย่างแต่ยังดีมากเลยเพราะว่าตอนนี้เด็กคนนั้นที่ผมพูดถึงที่ลิเวอร์พูลกำลังทำได้ดีมากๆและผมยินดีกับเขาคุณสามารถเห็นได้ชัดเลยว่าเด็กคนนี้เปลี่ยนแปลงไปมากและเขายังคงความร่าเริงเหมือนเดิมและเขาทำได้ดีมากบวกกับทัศนคติของเขานั้นก็ดีกว่าเดิมและบางครั้งคุณก็แค่ต้องช่วยเขาค้นหาเส้นทางนั้นหรือวิธีที่ถูกต้องในการทำสิ่งนั้นนั่นเองถ้าดาวรุ่งที่โตมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมณเวลานี้นะครับก็จะมี2คนคือเทรนต์กับเคอร์ติสโจน ทุกคนคิดว่ามิลเนอร์นั้นหมายถึงใครสำหรับตัวผมเทรนต์ 100% เลยครับ <laughs> และนี่คือข่าวของวันนี้ที่หยิบมาฝากกันนะครับเป็นข่าวเล็กข่าวน้อยเอามาฝากกันแล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกมเองกันไปเรื่อยๆนะครับยังไงเดี๋ยวมีเจาะตลาดที่เกี่ยวกับเรื่องราวหลังเกมมาฝากกันด้วยวันนี้เกมเองไปก่อนสวัสดีครับ